สวัสดีครับพี่น้อง เราอยู่กันที่ บ้านขนวนอีกอนมากรหมดอีกแล้ว คันเป็นแลนมันได้ที่หนึ่ง เพราะว่ามันน้ำเสียนไส้หมูตลอดเลย เราเสร็จงานแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับไปต่อที่นครพนมโอ้พี่น้องก็จังสิไข่นี่แหละ ก็ไข่แท้ละเขาเบิ้งแล้ว มาแล้วทุกคน เหนื่อยไหมคะ อันนี้น่าจะครบ2 วันแล้วนะคะ หน้านี้จะครบ2 วันแล้วค่ะ
จะบอกอะไรให้ฟัง
ว่า
มันไม่มีที่อยู่แล้วค่ะตอนนี้
ไม่เหยือเอาไม่เหยือเลยเหรอยี่หอยเหยือบ่หอย
อย่าว่า
ยี่หอยเหยือบ่
แม่คอยแต่งหน้าซ้ำหรอก
เอา ตั้งแต่สามบอกก็จะเป็นหยัง
อย่าว่า พี่บัดขึ้น
ร่องพื้นอันเก่าตอนที่แรกคุณ
กะต้องเพื่อนก็นั่นล่ะกะรูปรูปพ่อมันบ่หยือ
เบิดขึ้น
เออ
พี่น่ะเบิดขึ้น
ไม่เหยือนะคะ
มาตะวางยัง
เหยือบ่ล่ะนี่ มุข่อยบ่เหยือมุข่อยเก่งบ่หนามุข่อยหยัง สาวบาทเพิ่นขึ้นสอดแจ้งดีแล้วได้นั่นนะ
คอยนี่พูดว่าได้
เราออก3 งานหน้าเราไม่เหยือเลยเห็นบ่ สู่งานเดียวไปเลยงานเดียว
ได้คนตา
ดูสิดูอันนี้
ที่บอกรู้หรอกคนตา
หน้ามุข่อยนี่2 งานนี่หน้าเจ้างานเดียวเจ้าขึ้นเหยือ
ยอมรับยอมรับ
ยอมรับ
สุดยอด ยอมรับลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวนี่
เก่งครับบ่
เก่งอีหลี
มื้อนี้ร้องเพลง
ปานใดมันได้ไหม
ร้องเพลงแทนเขาพร้อมได้อีแห่ง
รูปโลกคุกขั้น
มาตรฐาน
มาตรฐานจังมาตรฐานประมาณเก่งคัก
ลมลุกคุกขั้นไอ้เขาดึงผาแม่นิ่งปิวไปน้ำผาเขา
มึงนอนผู้น้อยหลาย
เขาดึงไปใส่กับไปน้ำเขาอ่อนรอดอ่อนรอดเลย
มันผู้น้อยหลาย ไม่ได้เบิ่ง
ปิวไปน้ำผาเขาเลยแม่
เราจะเดินทางนะคะกลับไปที่นครพนม หลังจากที่เรามาจากนครพนมเมื่อคืน วันนี้เราก็จะกลับคืนไปนครพนมอีก
ที่เดิม
351 กิโล
ใกล้ๆแหม
แต่คิดว่ามันบ่แจ้งดอกมื้อแลงเขาเล่นบ่แจ้งแต่ก็บ่แจ้ง บ่เกินตีหนึ่งเขาก็ได้เลิก
300กับชิว
ก็หาหม่องหลับหม่องนอนทำบอกทำบุญไหว้พระอธิษฐานขอพร โอเคครับพี่น้องค่ะเราจะเดินทางต่อแล้วนะคะเก็บของแล้วค่ะบ๊ายบาย